ถามว่า NETPAMA คืออะไร NETPAMA ก็คือการต่อยอดจากคอร์สฝึกอบรมผู้ปกครองเพื่อการปรับพฤติกรรมเด็กที่เราจัดที่ศิริราชแต่เราจัดในรูปแบบของออนไลน์แพลตฟอร์มเป็น internet base หรือ web base ถ้าให้เข้าใจง่ายๆคือเป็นหลักสูตรออนไลน์สอนผู้ปกครองเรื่องของเทคนิคการสื่อสาร เทคนิคการเลี้ยงลูกเชิงบวกเพื่อให้ผู้ปกครองเนี่ยสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับบริบทของแต่ละครอบครัวเพื่อให้ผู้ปกครองเกิดความมั่นใจในการเลี้ยงลูกหรือว่าเกิดความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีทักษะสมบูรณ์แบบมากขึ้นในการที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆก่อนที่เราจะเริ่มโครงการเราต้องมีการสำรวจความต้องการจากผู้ปกครองก่อนก็คือเรามี online survey นะครับตอนนั้นก็มีผู้ปกครองประมาณสัก 5,000 รายมาตอบแบบสอบถามของเราว่าปัญหาที่เขาอยากให้ช่วยเหลือจริงๆเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ถ้ามีคอร์สออนไลน์ให้เรียนเนี่ยเขาอยากเรียนคอร์สแบบไหน ในส่วนของปัญหาเนี่ยเราก็ได้มาประมาณสัก20กว่าปัญหาอันนี้คือ20กลุ่มปัญหานะครับจริงๆปัญหามันอาจจะมีเป็นร้อยแล้วเราก็เอามาย่อยเพื่อให้บทเรียนของเราหรือคอร์สเรียนของเราเนี่ยตอบโจทย์เพราะฉะนั้นจากเดิมที่ผมตั้งใจว่าจะทำคอร์สแบบละเอียดอย่างเดียวหมายถึงว่าสอนหมดทุกอย่างก็เลยต้องขยายให้มี2รูปแบบผมเลยตั้งชื่อว่าเป็นคอร์สเร่งรัด กับคอร์สจัดเต็มคอร์สเร่งรัดเนี่ยก็คือคอร์สที่ผู้ปกครองเข้ามาแล้วเนี่ยเขาสามารถเลือกว่าเขาจะแก้ปัญหาพฤติกรรมอะไรของลูกบ้างโดยที่จะมี choice อยู่ประมาณสัก20กว่า choice ผู้ปกครองก็จะคลิกเลือกปัญหาสักประมาณ 3-4 พฤติกรรมหรือมากกว่านั้นก็ได้พอเลือกเสร็จปุ๊บนะครับระบบก็จะคำนวณให้ว่าปัญหาที่ผู้ปกครองเลือกเนี่ยมัน match กับเคสกรณีศึกษาของเราเนี่ยคลิปไหนบ้าง match กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เรียงลำดับ 1-5 ณ ตอนนี้เฟสแรกเนี่ยเราทำคลิปกรณีศึกษาเอาไว้ให้ 5 คลิปก่อนแสดงผล match ออกมาแล้วเนี่ยนะครับผู้ปกครองก็สามารถเข้าไปเลือกได้ว่าเขาอยากจะเรียนรู้กี่คลิปคลิปไหนบ้างคลิปหนึ่งเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ30นาทีซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยผู้ปกครองก็จะได้เห็นตัวอย่างเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เห็นตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงของผู้ปกครองในคลิปนั้นว่าเขาปฏิบัติยังไงหลังจากที่มาปรึกษาจิตแพทย์เด็กแล้วเนี่ย คอร์สจัดเต็มเนี่ยเราจะแบ่งบทเรียนออกเป็น6บทใน6บทเนี่ยจะใช้เวลาเรียนและก็ฝึกฝนเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่งโดยที่เราก็จะมีเนื้อหาที่เป็นขั้นบันไดไล่ขึ้นไปแต่ละบทเรียนเนี่ยจากประสบการณ์เราที่เราทำกลุ่มเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของ กระบวนการกลุ่มนะครับกระบวนการกลุ่มนั่นหมายความว่าผู้ปกครองจะมีการแชร์ประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็ฟังประสบการณ์ของพ่อแม่คนอื่นมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเลี้ยงลูกกันซึ่งตรงนี้เราคิดว่าเป็น key factor หรือปัจจัยสำคัญกุญแจสำคัญที่ทำให้ผู้ปกครองเนี่ยเกิดกระบวนการเรียนรู้แล้วก็เกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงของทัศนคติในตัวเองซึ่งมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมการเลี้ยงลูกเราจะสอดแทรกเรื่องของกรณีศึกษาเข้าไปตัดสลับกับเกมนะครับเรามีเกมให้ผู้ปกครองได้เล่นเกมก็คือผู้ปกครองก็จะฝึกฝนทักษะว่าตัวเองได้เรียนรู้ไปได้เข้าใจแค่ไหนผ่านการเล่นเกมสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะมีการจำลองเหมือนกับผู้ปกครองได้เข้ากลุ่มแล้วก็ได้เห็นคำตอบของผู้ปกครองคนอื่นว่าผู้ปกครองคนอื่นเนี่ยเขาคิดยังไงเขาแก้ปัญหายังไงเสร็จแล้วเราก็จะมีการสรุปแล้วก็จบท้ายด้วยการทำการบ้านซึ่งผู้ปกครองเนี่ยก็จะได้รับโจทย์นะครับซึ่งจะไปทำจริงกับลูกตัวเองนะครับทุกๆวันแล้วก็ต้องมาพิมพ์คำตอบ ที่สำคัญอันหนึ่งคือเราจะมีให้ผู้ปกครองเนี่ยเก็บสะสมคะแนนระหว่างที่เรียนจากการที่ผู้ปกครองตอบจากการที่ผู้ปกครองแชร์ความคิดเห็นจากการที่ผู้ปกครองเล่นเกมทุกกระบวนการทุกขั้นตอนเนี่ยผู้ปกครองจะได้รับแต้มสะสมเอาไว้เพื่อที่เขาจะได้อัปเกรดตัวเองตอนท้ายหลังจากจบบทเรียนแล้วเนี่ยเมื่อจบ6บทผู้ปกครองจะรับประกาศนียบัตรแล้วผู้ปกครองสามารถที่จะเข้าบอร์ดสนทนาถ้าคะแนนเขาถึงเขาสามารถที่จะสร้างกระทู้ได้สามารถที่จะแชร์ความคิดเห็นได้สามารถที่จะเข้าห้องที่เป็นห้องปรึกษานักจิตวิทยาเด็กโดยที่เราจะมีนักจิตวิทยาเด็กเนี่ยเป็นแอดมินในห้องนั้นแล้วก็คอยตอบคำถามแบบ Exclusive เพราะฉะนั้นห้องนี้จะถือว่าเป็นห้องที่เอาไว้จูงใจผู้ปกครองให้เรียนแล้วก็สะสมแต้มหลังจากเปิดตัวตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคมวันแม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยก็ครบ1สัปดาห์พอดียอดผู้เข้าชมเว็บไซต์เนี่ยมากกว่า 20,000 รายแล้วก็ยอดผู้ลงทะเบียนนะครับณตอนนี้เนี่ย 3,000 กว่ารายภายใน1ปีเนี่ยนะครับก็น่าจะได้ผู้ปกครองที่เข้าเรียนเนี่ยอย่างน้อยก็ 100,000 รายซึ่งเรียกว่าคุ้มค่ากับแรงที่ลงไปแล้วก็งบประมาณที่ลงไป หมอเข้าใจนะฮะแล้วก็เห็นใจในความทุกข์ความเครียดของผู้ปกครองหลายๆบ้านที่มีลูกและหมอเชื่อว่าในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าหากยังไม่เสียกำลังใจแล้วเราไม่ทอดทิ้งกันพยายามแสวงหาตัวช่วยแสวงหากัลยาณมิตรมันอาจจะช่วยเรามีกำลังใจแล้วก็ผ่านพ้นตรงนี้ไปได้NETPAMAขอปวารณาตัวเป็นหนึ่งในกัลยาณมิตรให้กับผู้ปกครองทุกๆครอบครัวเพราะฉะนั้นสิ่งที่หมออยากจะเชิญชวนก็คืออยากจะเชิญชวนให้เข้ามาทำความรู้จักกับNETPAMAว่ามันคืออะไรแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็เข้าเรียนให้จนครบหลักสูตรหมอเชื่อว่าอย่างน้อยพอเรียนจบแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการทำให้ผู้ปกครองเนี่ยเกิดกำลังใจแล้วก็มีความมั่นใจในการที่จะจัดการกับปัญหาพฤติกรรมต่างๆของลูกสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆคือความสัมพันธ์ในครอบครัวนะระหว่างพ่อแม่ลูกเนี่ยจะดีขึ้นถ้าหากผู้ปกครองเนี่ยเอาเทคนิคในหลักสูตรNETPAMAเนี่ยไปใช้